สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันแบบเจาะลึก เรื่องจากอรรถกถาชาดกกันนะคะ
ครับผม
เป็นคัมภีร์ที่อธิบายขยายความเรื่องในอดีตชาติของพระพุทธเจ้านะคะ
ครับ
เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือกาฬพาหุชาดก หรือที่บางทีก็เรียกว่าลิงหลอกเจ้า
อ๋อ เรื่องนี้เอง
ใช่ค่ะ พระพุทธเจ้าท่านทรงเล่าเรื่องนี้เอ่อในช่วงที่พระเทวทัตกำลังเสื่อมลาภสักการะพอดีเลย
ครับ หลังจากที่พยายามทำร้ายพระองค์ แล้วก็เอ่อสร้างความแตกแยกในหมู่สงฆ์ด้วย
ใช่ค่ะ คนก็เลยแบบเสื่อมศรัทธาเลิกสนับสนุนไป
ซึ่งการที่พระองค์เลือกเรื่องนี้มาเล่าในตอนนั้นก็น่าสนใจนะครับ คือเป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คงเป็นการเอ่อสำรวจเรื่องลิงสามตัวในเรื่องนี้
ค่ะ แล้วก็ดูบทเรียนโดยเฉพาะเรื่องโลกธรรมแปดใช่ไหมคะ
ครับ แล้วก็ดูว่า เอ๊ะทำไมเรื่องนี้มันถึงสะท้อนการกระทำของพระเทวทัตได้ชัดเจนขนาดนั้น
น่าสนใจมากค่ะ เริ่มเรื่องเลยไหมคะที่พาราณสี
ครับผม เรื่องเกิดที่พาราณสี พระราชาเนี่ยท่านทรงเลี้ยงลิงเผือกไว้สองพี่น้อง
อ๋อ ลิงพี่นี่คือราธะใช่ไหมคะ ซึ่งก็คือพระโพธิสัตว์
ใช่ครับ ส่วนน้องชื่อปฏฐปาทะ
ทั้งคู่ก็เป็นที่โปรดปรานมาก่อน ได้รับการดูแลอย่างดีเลย
ครับ แต่แล้วเอ่อมันก็มีจุดเปลี่ยน
จุดเปลี่ยนคืออะไรคะ
คือมีพรานป่า เขาเอาลิงดำตัวใหญ่ชื่อกาลพาหุมาถวาย
อ๋อ มีตัวใหม่เข้ามา
ใช่ครับ แล้วลิงตัวใหม่เนี่ยไม่รู้ทำอีท่าไหน พระราชาดันโปรดปรานมากกว่าเดิมซะอีก
อ้าว แล้วลิงเผือกสองพี่น้องล่ะคะ
ก็นั่นน่ะสิครับ ลาภสักการะที่เคยได้เยอะๆ มันก็ลดลงลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลย
โอ้โห ตรงนี้เองสินะคะที่เริ่มมีปัญหา ลิงน้องนี่คงไม่พอใจแน่
ใช่เลยครับปฏฐปาทานี่แสดงอาการน้อยใจชัดเจนมาก ถึงขั้นชวนพี่ชายหนีกลับเข้าป่าเลย
ๆ แบบว่าไม่โอเคแล้วอยู่ไปก็ไม่มีใครเห็นค่าอะไรแบบนั้น
ครับ ซึ่งมันก็สะท้อนความรู้สึกคนเราได้เหมือนกันนะ เวลาที่เอ่อรู้สึกว่าตัวเองไม่สำคัญเหมือนเดิม
จริงค่ะ แล้วลิงที่ราธะว่ายังไงคะ
นี่คือจุดที่น่าสนใจครับ ลิงราธะซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ย ท่านไม่ได้โกรธหรือเห็นด้วยกับการหนีนะ
ท่านทำยังไงคะ
ท่านกลับสอนน้องด้วยหลักโลกธรรมแปด
อ๋อ ที่ว่าด้วยลาภเสื่อมลาภยศเสื่อมยศสรรเสริญนินทาสุขทุกข์
ใช่ครับ หลักนั้นเลย ท่านชี้ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องธรรมดาของโลก มันไม่เที่ยง ไม่มีใครได้ตลอดหรือเสียตลอดไป
อื ม การไปยึดติดกับมันก็เลยทำให้เป็นทุกข์
ถูกต้องครับ
เป็นคำสอนที่ดีนะคะ แต่ว่า เออในชีวิตจริงตอนที่เราเสียสิ่งที่เคยมีไป แล้วเห็นคนอื่นมาแทนที่เนี่ย มันทำใจยากเหมือนกันนะคะ
ยากแน่นอนครับโปธพาทะเองก็ยังตัดใจไม่ได้จริงๆ
ยังไงคะ
ก็ยังคงแบบอิจฉาลิงกาลพาหุอยู่ลึกๆนะครับ ถึงกับถามพี่ชายต่อว่า เมื่อไหร่ไอ้ลิงกาลพาหุเนี่ยจะโดนไล่ออกไปสักที
แล้วพระโพธิสัตว์ตอบว่าไงคะคราวนี้
คำตอบของท่านก็น่าสนใจอีกครับ คือท่านไม่ได้บอกให้ไปหาเรื่องหรือไปแก้แค้นอะ
ไม่ได้ให้ทำอะไรเลยเหรอคะ
ท่านกลับทำนายบอกว่าเดี๋ยวกาลพาหุมันจะทำตัวเองให้เดือดร้อนเอง
อ้าวทำนายเลยเหรอคะว่ายังไง
ใจร้องไห้ แล้วนั่นแหละจะทำให้มันต้องถูกไล่ออกไปเอง
โห คือรอให้กรรมมันทำงานเองว่างั้นเถอะ ไม่ต้องลงมือ
ประมาณนั้นเลยครับ ซึ่งเอ่อมันก็เป็นบทเรียนอีกแบบนะ คือบางทีก็ปล่อยให้คนทำผิดได้รับผลจากสิ่งที่ตัวเองทำ
แล้วมันก็เป็นจริงตามนั้นเลยไหมคะ
เป็นจริงตามนั้นเป๊ะเลยครับ ไม่นานต่อมา ลิงกาลพาหุก็พนองจริงๆ ไปแกล้งพระราชกุมารจนร้องไห้จ้าเลย
แล้วพระราชาว่าไงคะ พอรู้เรื่อง
พอพระราชาทราบเรื่องก็ทรงกลิ่วมาก สั่งเนรเทศไล่กาลพาหุไปทันทีเลยครับ
จบเลย
ครับผม ผลก็คือลิงเผือกสองพี่น้องก็ได้กลับมาเป็นที่โปรดปรานเหมือนเดิม ได้ลาภสักการะคืนมา
ทุกอย่างก็คลี่คลายไป เพราะการกระทำของกาลพาหุเองจริง ๆ
ใช่ครับ แล้วก็มาถึงตอนสำคัญ คือตอนที่พระพุทธเจ้าท่านประชุมชาดก
อ๋อ ตอนเชื่อมโยงตัวละครในอดีตกับปัจจุบัน
ครับ ท่านก็ตัดเฉลยว่า ลิงกาลพาหุที่อิจฉาแล้วก็พาตัวเองเดือดร้อนเนี่ย ก็คือพระเทวทัตนั่นเอง
แล้วลิงตัวอื่นล่ะคะ
ส่วนลิงโปฏฐปาทะ คู่น้องที่ตอนแรกน้อยใจแต่สุดท้ายก็เชื่อฟังพี่ชาย ก็คือพระอานนท์
พระอานนท์
ครับ ส่วนลิงราธะ พระโพธิสัตว์ผู้มีปัญญา ก็แน่นอนคือพระองค์เองพระตถาคต
การที่ท่านเชื่อมโยงพระอานนท์กับลิงปถปาทะที่น้อยใจนี่ก็น่าสนใจนะคะ มันบอกอะไรเราไหมคะ
อืม ก็น่าคิดนะครับ อาจจะสะท้อนว่าแม้แต่ท่านพระอานนท์เอง ซึ่งใกล้ชิดพระพุทธเจ้ามากก็ยังมีอารมณ์ความรู้สึกแบบเอ่อปุถุชนได้เหมือนกัน เช่น ความน้อยใจ
แต่สิ่งสำคัญคือท่านรับฟังคำสอนแล้วก็ปรับมุมมองได้
ใช่ครับ ส่วนการเปรียบกาลพาหุกับพระเทวทัตนี่ก็ชัดเจนเลย คือพระพุทธเจ้าท่านชี้ว่า ความเสื่อมของพระเทวทัตเนี่ยมันมาจากพฤติกรรมจากความทะยานอยากของเจ้าตัวเองเป็นหลักเลย
ไม่ใช่เพราะใครอื่นทำ
ไม่ใช่เพราะปัจจัยภายนอกครับ
สรุปแล้วชาดกเรื่องนี้ก็คือเน้นเรื่องความไม่แน่นอนของลาภยศต่างๆ
ครับ แล้วก็ผลของการกระทำโดยเฉพาะความริษยา หรือการทำอะไรที่ไม่เหมาะสม มันนำไปสู่ความเสื่อมได้จริง
ค่ะ เป็นบทเรียนที่ดีมากๆเลยค่ะ
ๆ ครับผม และถ้าจะมีข้อคิดให้ลองไปคิดต่อกันดูนะครับ ก็คือในชีวิตเราเนี่ยเวลาเจอกับความเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะดีขึ้นหรือแย่ลง
ค่ะ
การรับมือกับมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องทำใจยอมรับตามหลักโลกธรรมอย่างเดียว
อืม แล้วมีอะไรอีกคะ
แต่อาจจะรวมถึงว่าเราจะจัดการกับการแสดงออกทางอารมณ์ หรือพฤติกรรมของเราต่อความเปลี่ยนแปลงนั้นยังไงด้วย
อ๋อ หมายถึงวิธีที่เราตอบสนองต่อมัน
ใช่ครับ เพราะไอ้วิธีที่เราตอบสนองนี่แหละ มันจะส่งผลต่อเส้นทางชีวิตของเราในระยะยาวได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้น่าเก็บไปคิดต่อดูนะครับ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะวันนี้
ยินดีครับ